อันนี้เป็นเด็กเช็ดรถปะเนี่ย
อุ๊ย จะให้เป็นก็ได้นะคะ เอามาให้เช็ดไหมล่ะ
<laughs> เฮ้ย
เอามาให้เช็ดก็ได้นะ
เอามาเช็ดก็ได้เหรอ
ใช่
อุ้ยพี่ไปพี่ไปอยู่อู่แบบอู่มาเยอะมากอ่ะไม่ว่าจะช่างเก่งๆเก่าๆนะนี่นี่ มาเจอช่างที่นี่รู้สึกแบบเฮ้ยน่าเอารถมาทำนะ
สวยไหม
สวยสวย
หนูชอบมากเลยเพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นคลาสสิกด้วย
ไม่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 หมายถึงหนูอ่ะ
ชอบหมายถึงหนูเหรอ
เฮ้ย อันนี้ทำอะไรไปบ้างครับน้องสมายสำหรับคาร์บูเรเตอร์ลูกนี้
อันนี้ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยปรับนิดเดียวปรับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราปรับอ่ะเราปรับอะไร
ปรับความหนากับความบางค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากได้ให้มันนิ่มกว่านี้นิดนึงเราก็เดินเบานิดนึง
วันนี้ผมบอกเลยว่า มีความรู้สึก รู้สึกพิเศษ พิเศษแบบว่าไม่ใช่แบบว่ารถคันนี้นะฮะ ผมรู้สึกแบบว่าเฮ้ย คือเราต้องมาเราต้องมาทำรถที่นี่อ่ะ คือผมทำผมทำที่อื่นมาเยอะใช่ไหม ทำกับช่างในตำนานทำกับคนนั้นคนนี้ซึ่งแบบ ผมบอกเลยว่ามันไม่สุดฮะที่นี่สุดไปเยอะนะครับอาจจะไม่สุดเรื่องของเครื่องยนต์และมากมายนะฮะ <laughs> อาจจะไม่ได้ทำแรงนะครับแต่แบบว่า บอกเลยอย่างเงี้ย อุ้ยใครอะครับโอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยอันนี้อันนี้เป็นเด็กเช็ดรถปะเนี่ย
อุ๊ย จะให้เป็นก็ได้นะคะ เอามาให้เช็ดไหมล่ะ
<laughs> เฮ้ย
เอามาให้เช็ดก็ได้นะ
เอามาเช็ดก็ได้เหรอ
ใช่
พี่ไปอยู่อู่แบบอู่มาเยอะมากอ่ะไม่ว่าจะช่างเก่งๆเก่าๆนะนี่นี่ มาเจอช่างที่นี่รู้สึกแบบเฮ้ยน่าเอารถมาทำนะ
จริงป่ะ แล้วแล้ววันนี้รถเป็นไรป่ะคะ
ใช่ปะ วันนี้วันนี้รถไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้รถไม่เป็นไรแล้วพี่เป็นไรหรือเปล่าคะหน้าแดงเชียว
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่แสงสะท้อนจากไอ้ตัวนี้เข้าหน้า
อ๋อแสงสะท้อนแหม
หนูก็เซลจะเสียอาการเลยปกติ ไปถ่ายไปถ่ายที่อื่นไม่เสียอาการอย่างนี้นะครับรู้สึกแบบน้ำเสียง น้ำ <coughs> เสียงน้ำเสียงเปลี่ยนไปนิดนึงเสียงสอง
ต้องจิบน้ำแล้วต้องจิบน้ำแล้วอย่างเงี้ย
นี่ เสียดายไม่ได้เอาแว่นดำมาเอาแว่นดำมานี่น่าจะปกปิดอะไรได้เยอะนะฮะอันนี้ปิดแมสไปก่อน
โอเค
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้องสมาย
ตอนนี้นะคะ คุณพี่ก็อยู่ที่ร้านเหินการช่างนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีนะคะ อยู่โซนสี่แยกไฟแดงสายแปดทางมารงลงจ้า
แล้วนี่เราเช็ดรถทำไมอ่ะ
ก็รถคันนี้นะคะ เอามาทำกับเราไป แล้วก็เพิ่งจะเสร็จเมื่อวาน
อืม
แล้วก็วันนี้ตอนเย็นหนูจะส่งงานแล้ว หนูก็เลยเช็ดสักนิดนึง เพราะว่าเราจอดเอาไว้สองสามวันฝุ่นมันก็เยอะเนาะ
อ๋อ
พีอง พี เอ็ม มันก็มีอะเนาะ
อ๋อเหรอฮะ
สวยไหม
สวยสวย
หนูชอบมากเลย เพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นคลาสสิกด้วย
ไม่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 หมายถึงหนูอ่ะ
ชอบหมายถึงหนูเหรอ เอาเหรอ
หยอกหยอกอ่ะต่อที่รถเอ้าคุยกันเรื่องรถไปนู่นได้ไงเนี่ย
อ่ะ อะไรนะคะ
คุยกันเรื่องรถอยู่ไปนู่นเฉยเลย
เออเนาะพี่นั่นแหละไม่ใช่หนู พี่นั่นแหละ
เฮ้ยอันนี้รู้สึกว่าที่พี่เห็นตอนแรกคือทำสี่จังหวะอันนี้เยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วนใหญ่แล้วโดยปกติแล้วอ่ะทำสี่จังหวะซ่อมบำรุงอ่าคว้านเปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนโซ่สเตอร์
อือหืออือหือ จ้ะ จ้ะ
สี่จังหวะแต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะที่มีสองจังหวะแล้วอยากจะเอามาเออให้เก็บบำรุงดูแลเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยร้านเราก็รับเมื่อก่อนเนี่ยพ่อเขาก็จะเป็นคนที่รับแต่งในส่วนของสองจังหวะอยู่แล้วตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลยก็คือพ่อเนี่ยทำรถตั้งแต่อายุสิบหก
ครับ อืม
สิบห้า สิบหกเขาก็จะทันรุ่นนี้แน่นอนว่าต้องทัน
ครับ ครับผม
ใช่ไหมคะเขาก็จะรับทำพวกนี้อยู่แล้ว ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่อง basic สำหรับเขา แต่สำหรับสมายเองอะต้องบอกตรงๆว่าเพิ่งจะเริ่มเข้ามาเริ่มรู้จักเริ่มเรียนการแยงเสื้อเริ่มอะไรเงี้ยด้วยประสบการณ์ที่ยังอยู่ประมาณ
จ้ะ
ห้าถึงหก ปีอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะยังไม่แบบปุโป่งอะไรมากอะไรเงี้ยยังอยู่ในช่วงเรียนอยู่
ครับ อืมแล้วถามว่าทำได้ไหม
ทำได้ไหมหมายถึงแยงเสื้อหรือว่าเปลี่ยนอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้ค่ะทำความเข้าใจกับมันได้เพราะว่าเรามี
แย่งอ๋อ
basic เป็นสี่จังหวะอยู่แล้วสองจังหวะมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายกว่า
ครับเจ้าของนี่วัยประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ยตอนนี้
ประมาณพ่อหนูเลยค่ะ
โอ้โห
เขาก็พยายามคงทุกอย่างให้มันแบบ
อ่าฮะ
concept เดิมคลาสสิกตลอด
จ้ะ อืม
แล้วก็เขาก็ไม่ค่อยขี่ อันนี้อันนี้หนูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ค่อยขี่ สงสัยจะเป็นรักรถแหละ
อืม
คนรักรถก็จะแบบว่า <laughs> เก็บไว้อะเนาะ
อารมณ์แบบนี้เลยน้องสมายเช็ดให้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือก็คือเขาจะแบบอย่างนี้แหละทั้งวันแค่มองแค่มองก็แค่มองก็มีความสุขแล้วอะ
ใช่ เนี่ยแหละเออ แค่ดูก็มีความสุขอะเนาะ
ใช่
ใช่
มันจ้าซะเหลือเกิน
เครื่องยนต์นี่เราต้องถามคุณพ่อไหมเนี่ยเดี๋ยวว่าไง
ค่ะ ถ้าจะเอาให้ชัวร์และอยากได้ข้อมูลอ่ะ เดี๋ยวสมายจะให้คุณพ่อมาอธิบายในเชิงของ
อื
อ่ารายละเอียดให้ฟัง
ม วันนี้ตั้งใจพามาดู อาร์ เอ็กซ์ แซด ของน้องสมายนะเนี่ยน้องสมายคล่อมให้พี่ดูหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
คล่อมให้ดูหน่อยได้ไหมฮะไหนๆก็สูงไหม
อ่าได้ สูงค่ะ แต่ได้เห็นนะเห็นนะค่ะก็จะไม่ถึงแล้วก็ต้องขย่ง
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ อันนี้มันตั้งคู่อยู่อะอันตระวังนะครับระวังนิดนึงอย่าโยกไปด้านหน้า
นิดนึง โอเค
เดี๋ยวเสียหลัก
อันนี้หนูว่าหนู save ไว้แล้วนะ
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อืม
สวยไหมรถสวยไหม
สวยสวยมากๆเลย เออใช้ได้นะเนี่ยคันนี้น่า
อ่า
น่าใช้อ่ะใช้ได้นะใช้ได้นะสตาร์ททีเดียวติดไหมฮะ
สตาร์ทที่เดียวติดค่ะ
หรอสตาร์ทติดง่ายไหม
เดี๋ยวลองดูก็ได้ เดี๋ยวลองดูก็ได้ โอ้ แต่ว่าหมายว่าหมายลงก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะถลายแพรดลงไป
ถูก
มันไม่เหมือนสี่จังหวะเนาะ
กดเบรกด้วยครับเวลาสตาร์ทแหมถูกต้อง เฮ้ย อย่าเพิ่งเบิ้ลแป๊บนึงนะ
คะ
เฮ้ยดูเผินๆดูเหมือนเสียงไม่ดุนะ
อันนี้ยังไม่ได้ปรับจูนเลยนะ
ใช่ไหมแล้วท่อเดิมไหม
ใช่ อะไรนะ
ท่อเดิมไหมคะ
คิดว่าเดิมอ่ะอ๋อไม่แล้วล่ะ เดี๋ยวฟังเสียงตอนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ปรับอะไรใช่ไหมคะ มันก็วิ่งมาแค่สิบยังไม่ถึงสิบเอ็ดเลย เดี๋ยวดูใหม่นะ เห็นป่ะ ตอนนี้อยู่ที่สิบแต่เดี๋ยวเราจะปรับจูนกันอีกทีนึง
อ๋อ ก็คือสามารถทำให้มันวิ่งดีขึ้นได้ใช่ไหม
อ่า อ่า ใช่ค่ะเบื้องต้นมันเป็นอ่าเหมือนข้อมูลเบื้องต้นอยู่แล้ว
อืม เสียงโอเคนะคะ ใช้ได้ใช้ได้ คือแบบ ถึงแม้อากาศจะร้อนนะฮะแต่ก็ได้เห็นหน้าน้องก็โอเคแล้วไอ้มีหยอดอีกแล้วหยอดอีกแล้วอุ้ยหยอดบ่อยปกติสัมภาษณ์ช่างคนอื่นพี่หยอดอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาตบเอา
เห็นปะ อ่าจริงหนูเห็นแล้วล่ะสัมภาษณ์ช่างคนอื่นจะซีเรียสนิดนึง
เพราะผู้ชาย ผู้ชายผู้ชายอย่างเงี้ยคนแก่อย่างเงี้ยแต่นี่คือ
อ่าฮะ
รู้สึกรู้สึกถูกใจนะครับเดี๋ยวเอา ที แซด มาให้จูนเล่นดีไหมเนี่ย
โอ๊ย
อุ้ย
จริงเหรอ
ใช่
อ่า
เอา ที แซด ที แซด อาร์นี่ เอฟ ซี พี่เยอะมากน้องสมายคือเขาชอบเพราะว่าเป็น
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นรถคันแรกของช่อง YouTube ช่องเนี้ยก็คือคนเขาก็เลยติดกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
สงสัยต้อง ที แซด มาให้น้องสมายแบบจูนซะหน่อยดีไหม
เอามาเลยขี่รถกลับไปเอามาเลย
ฮะ
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยววันนี้ฝนตก
ไอ้ ไม่กลัวฝน
อ่ากลัวฝน
อืมแล้วปกติเนี่ยเรา ใส่ชุดอย่างนี้ซ่อมเลยเหรอหรือว่าไง
ปกติจะเป็นเสื้อแบรนด์ของสมายค่ะกับกางเกงวอร์มแต่วันนี้เต็มยศนิดนึง
อ๋อ เออชุดนี้ไม่ว่าดูแบบธรรมะทแมงนะน่ารักดี
ใช่ค่ะแต่ก็ร้อนร้อนใช้ได้เลยเหมือนกันนะ
ปกติต้องปกติต้องมีประแจด้วยไม่ใช่เหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะก็มีเนี่ยแหละ
โอ้ย อันนี้อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรพวกคาบูนั่นนี่แล้วใช่ไหม ไม่ต้องแล้วเนาะ
อ่าอันนี้จริงๆคือต้องปรับจูนนิดนึงสำหรับคันนี้เพราะว่ามันยังไม่ยังไม่เต็ม
อ่า
step ที่เขาต้องควรจะเป็นนะเนาะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ต้องปรับจูนนิดหน่อย
อ
สำหรับคันืนี้นะ
ม จะไปทุบใครปะเนี่ย
ถูกพี่ดีปะล่ะ
โอ้ไม่เอาถอยละแหม
<laughs> อะหยอกหยอกหยอก
อืม ไหนพูดถึงคุณพ่อเยอะเรียกคุณพ่อมาคุยสักแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้เลย
คุณพ่อครับเชิญเข้ากล้องหน่อยครับ
พ่อ
ไหนๆผมก็มาแล้วไปถ่ายช่างเขาเรียกว่าช่างแก่ๆเก่าๆเยอะ
อันนี้
ครับผม
อ่าพ่อเหินนะคะร้านเหินการช่างค่ะเป็นต้นตำรับ
อ๋อที่มาของคำว่าเหินการช่าง
ใช่
คือเปิดร้านอยู่ที่นครปฐมนี่นานแล้วใช่ไหมฮะ
นานแล้วค่ะนานแล้ว
อืม คุณพ่อครับถามกันแบบง่ายๆเลยสำหรับ อาร์ เอ็กซ์ แซด เนี่ยคุณพ่อว่าเป็นรถที่น่าใช้ไหม
โอ้ย
ก็น่าใช้ระดับหนึ่งจ้ะ
ระดับหนึ่ง
เพราะว่าเกียร์ก็มีตั้งหกเกียร์
ครับผม อืม
แล้วนครชัยศรีมีที่ให้ขี่ทั้งหกเกียร์ไหม
<laughs>
ตอนเมื่อก่อนมันมีตอนนี้มันไม่ได้รถมันเยอะไป
อ๋อ
รถมันเยอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องผ่อนเกียร์เดี๋ยวก็ต้องผ่อน
จะบอกว่าจะบอกว่าเมื่อก่อนนี่คุณพ่อนี่ตัว test เลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วเมื่อก่อนก็ต้องลองถ้าไม่ลองเราก็จะไม่รู้
อ่าฮะ
ว่าน้ำมันพอหรือไม่พอ
อืมครับ
ฝาเกินหรือน้ำมันขาดอะไรคือมันหลายประเด็น
ใช้ศัพท์ศัพท์สมัยนี้นะจมไหมฮะคุณพ่อ
ต้องจม
ต้องจม
ถ้าไม่จมไม่ต้องออกไป
คือคือไม่จมอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
จ้ะ
โอ้โห
แพ้แน่
อ่าถ้าไม่จมไม่ต้องออกไปจากอู่ละ
สมัยนั้นนี่ผมว่านั่นแหละต้องจมทุกคันเนาะเอาไว้ง่าย
ต้องจม ถ้าไม่จม <laughs> ไม่ได้แพ้แน่
ถ้าไม่จมไม่ได้นะฮะ
แพ้แน่นี่หมายถึงเอาไปแข่งกับใคร
เอาไปแข่งกับเขาแพ้
เอาไปแข่งกับเขาแพ้แน่นอนใช่ไหม
แพ้แน่นอน
อ่า
<laughs> เออเฮ้ยเหมือนกันเลยคุณคุณพ่อคุณลูก
ตัวเท่ากันเลย
ไม่ใช่ถ้าไว้หนวดได้เลย
โอ้โหพี่
<laughs> มัดมัดมัดเหมือนกันด้วยมัดผมนะฮะโอ้โหเฟี้ยวมาก แล้วคันนี้ก็ทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณพ่อ
จ้ะแต่ว่าไม่ได้เอามากมายเอาแบบพอแตกต่าง
ครับ
เจ้าของเขาเน้นไว้ใช้ยาวๆเวลาออกทริป
อืมซึ่งถ้าถ้าไม่เยอะมันก็จะเหนียว มันก็จะทนหน่อยเนาะ
ทนหน่อยถ้าเอาเต็มที่อ่ะ
อื ม
ก็ไว้แข่งอย่างเดียว
สี่ร้อยเมตร
อ่าเอาไปออกทริปไม่ได้
<laughs> ครับเออคันนี้เขาสวยนะผมว่าใช้ได้เลยแล้วการ ผมจะเรียกว่าการเลี้ยงดูได้ไหมทำไมถึงสมัยถึงได้ชอบเครื่องยนต์ครับเพราะว่าอะไร
คือเขาเห็นมาตั้งแต่เล็ก
ผูกพันแหละ
แล้วแล้วไม่แล้วแบบว่าไม่มือเลอะนั่นนี่รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ๆเรา
ถ้าถามสมายนะ
อ่าฮะ
สมายไม่รู้สึก
อ๋อเล็บสวยๆเอาไปทำมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเวลาทำเล็บก็ทำรถได้ค่ะไม่มีปัญหา
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ไม่มีปัญหาทำเล็บทำรถได้
แสดงว่าคุณพ่ออาจจะไม่ได้ปลูกฝังละอาจจะเป็นการเรียกได้ว่าซึมซับแล้วกันอ๋
อันเนี้ยอันเนี้ยคือเราต้องเล่าให้
จ้ะ
อ
ฟังว่าแต่ก่อนตอนเด็กๆอะค่ะพ่อจะเลี้ยงโดยวิธีการให้เราคลุกอยู่กับเนี่ยแหละจาระบีน้ำมันเครื่องคลุกกับฝุ่นคลุกกับยางคลุกอยู่กับพวกเนี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
เราเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยมันมันเลอะเทอะหรืออะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
ใช่
ส่วนคันนี้ก็เมื่อกี้น้องสมายเบิร์นี่เสียงผ่านไหมครับคุณพ่อถือว่าใช้ได้ไหม
ตอนนี้มันยัง
น่าจะต้องจูนอีกนิดนึง
ตรงนี้อยู่เออมันต้องจูนหน่อย
จูนให้มันหนาขึ้นอีกหน่อยนึง
จูนให้ให้ให้บางกว่าเก่านิดนึง
อ๋อ
ถ้าอาการเบิ้ลไม่ขาดมันอาจจะบางมันอาจจะหนาไป
ครับทำให้ไม่ค่อยวิ่งเนาะ
จ้ะ
อืมก็คืออาจจะมีการรื้อเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนวันนี้ก็นั่นแหละตั้งใจนะฮะเห็นน้องสมายมานานติดตามก็เลยแบบว่าอยากจะมาดูซะหน่อยแต่ก็เออได้คุยได้แล้วก็นั่นแหละได้รู้จักคุณพ่อด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับก็รับงานสองจังหวะตลอดเนาะช่วงนี้ใช่ไหมฮะถ้าถ้าเข้ามานะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ อยากแยงก็ทัก
แล้ว
inbox มาก็ได้ค่ะ
ครับคุณพ่อพูดไม่ค่อยเก่งไม่เป็นไร
จ้าจ้า
ใช่พ่อพูดไม่ค่อยเก่งอ่ะเดี๋ยวคันนี้มันยังขาดจูนเดี๋ยวต้องจูนถูกต้องไหมอ่ะโอเคได้พ่อสตาร์ทให้หน่อย
อ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค
ตรงรุ่นตรงรุ่น เอ๊ะทำอะไรครับ
จูนครับปรับนิดนึง
อ๋อเหรอ เฮ้ย รอบก็ถือว่าลึกเหมือนกันนะคุณพ่อได้อยู่นะ
พอได้ไหม
ไอ้ทำอะไรไปบ้างครับน้องสมายสำหรับคาร์บูเรเตอร์ลูกนี้
อันนี้ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยปรับนิดเดียวปรับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราปรับอ่ะเราปรับอะไร
ปรับความหนากับความบางค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากได้ให้มันนิ่มกว่านี้นิดนึงแล้วก็เดินเบานิดนึง
เฮ้ยรู้ทุกอย่างเลยนะเนี่ยปรับได้หมดเลยเหรอ
พอได้พอได้นิดหน่อย
พี่ยังไม่รู้เลยนะว่าเพราะว่าคาบูบางลูกมันก็ไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เราเมื่อกี้เราหมุนตรงนี้
ใช่ ใช่เมื่อกี้หมุนตรงนี้
ตรงนี้เหรอครับ
ถ้าเราหมุนเข้าอ่ะมันจะเป็นหนาหมุนออกมันจะเป็นบางทีนี้ถ้าเกิดเราอยากได้
อ๋อ จ้ะ
เห็นไหมมันจะเร่ง
อ่าฮะ
พอมันเร่ง เราอยากได้เร่งประมาณไหนเราก็ปรับเอา
อ่า
แต่ถ้าเกิดสมายชอบนุ่มๆก็
รอบ รอบเดินเบานิ่งๆเนาะ
เดินเบานิ่งๆ เกือบดับอ่ะ <laughs> ประมาณนี้
โอ้ยเฟี้ยว
ที่สมายจะพอทำได้
ครับ
ค่ะ
ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะสองจังหวะ
ใช่ ต้องค่อยๆลอง
สุดยอด
ดับไหมดับเครื่องเนาะ
ดับเครื่องกันเลยครับ
เคร
แม่ นิ่งแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ นิ่งแล้วนิ่งแล้ว แม่ ฝากผลงานสมายหน่อยเร็วมีอะไรให้ติดตามไหม
ค่ะ ก็ฝากติดตามเพจนะคะ เป็นเพจ Facebook สมายการช่างนะคะ ก็ฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็
อืมหือ
มี YouTube นะคะ ชื่อช่องสมายแมคคานิกค่ะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ใครอยากจะติดตามช่องทางที่เป็น Facebook ส่วนตัวก็ชุติการเหินอดิศัยค่ะ หรือใครอยากจะติดตามใน ไอ จี ไปดูรูปดูวิดีโออะไร
อ่าฮะ
อีกแนวหนึ่งก็สามารถติดตามได้ที่ ไอ จี สมายสี่สองสามหกค่ะ
น่าคิดนะเนี่ยอีกแนวหนึ่งเนี่ยแนวไหนวะเนี่ยเดี๋ยวกัน
เป็นอีกแนวหนึ่งก็คือสมมุตินี่คือชีวิตหนูตอนกลางวันใช่ไหม
อ่าฮะ อ่า
ไอ จี จะเป็นชีวิตหนูตอนกลางคืน
โอ้โห น่าติดตาม <laughs> น่าติดตาม
<laughs>
เอาละครับวันนี้พามาดู RXZ ของน้องสมายนะครับโดยร้านเหินการช่างนะครับบอกเลยว่ามาร้อนๆแต่ก็ไม่ผิดหวังนะฮะน้ำอย่างอย่างน้อยน้ำก็เย็นละแม่
ครับ ค่ะ เอ๊ะพี่ขับรถมาไกลไหมเนี่ย
ก็ห้าสิบโลเองไม่เป็นไรหรอกถ้าถ้าถ้าร้านอื่นอุ้ยไกลจังเลยอันนี้ไม่ไกลละแหม
ห้าสิบโลเอง อุ้ย ไม่ไกลเกินใจหรอกวันนั้นเขามาจากที่ไหนนะเขามาจากอูต่างจังหวัด
อื้อหือ
เขามาจากสุพรรณบุรีแล้วขี่รถมาขับมา
ครับ
แค่มาซื้อน้ำมันเครื่องขวดเดียวเขาก็ขี่มา เพราะฉะนั้นไม่ไกลเกินใจนะคะ อยู่เชียงใหม่ก็ขับมาได้นะ
โอ้โหอยู่เชียงใหม่ก็มา
<laughs>
<laughs> อ่ะแล้วแต่แล้ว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 แต่ตัดสินใจ
แล้วแต่แล้วแต่
ถ้า เอฟ ซี ผมชอบชอบน้องสมายนะครับหรือว่าชอบรถหรืออะไรก็ช่างเดี๋ยวนะฮะฝากแชร์ให้เราหน่อยแล้วกันจะได้เป็นกำลังใจผมจะได้เอา ที แซด อาร์ ผมเนี่ยมาให้น้องสมายจูนเบิ้ลเบิ้ลเร่งๆบ้างเนาะ
ค่ะ
อยากให้ขี่ให้ดูนะเนี่ยแต่คุณพ่อน่าจะหวงนะเนี่ยใช่ไหม
ให้พ่อขี่ให้ดูดีกว่า
เฮ้ยเฟี้ยว
ไปเอาเลยไหม ให้พ่อขี่ให้ดูเลยไหม
ไม่เป็นไรเป็นห่วง
ให้พ่อขี่ให้ดูเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวไม่เหรออ้าวโอเคโอเคก็ประมาณนี้เอาเป็นเบาๆ
เป็นห่วงคุณพ่อ
basic basic ไปก่อนเนาะแล้วก็
ครับเบสิกนะชื่อพี่ฮะ
ใช่ใช่พี่เบสิก
จ้ะโอเคขอบคุณมากนะที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ
ค่ะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เบสิกด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด
ครับ
subscribe นะคะ Don't forget to click like and click share and click subscribe ค่ะ Thank you for watching ค่ะ
โอ้โห โอ้โหเป็นชุดเลยอย่ากับอยู่อย่ากับอยู่มอเตอร์โชว์ไปละ
A few moments later.
เริ่มอยากเอารถมาทำที่นี่แล้วอ่ะน้องสมาย
เอามาเลย You're welcome ค่ะ
เอาเอามาไว้ได้ไหม
เอามาทิ้งเหรอ
ใช่เอามาทิ้งไว้ก่อน
<laughs> ได้เอามานอนที่นี่ได้นะ
จริงเหรอ
เอารถมานอนที่นี่ได้
โอ้โห